อาจจะไม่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 ทันใส่บาตรนะคะ ไปวิ่งเครื่องในค่ะ
ได้ได้ได้วิ่งเครื่องในเลยไกลไกลมันมันพอดีพอดีเครื่องในกำลังวิ่ง
ค่ะ
<laughs> สาธุสาธุ ซอยกิจกรรมสาธุสาธุ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณโยมศิริลักษณ์สอนอาจได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษา คุณโยมศิริลักษณ์สอนอาจพร้อมด้วยครอบครัวขอมีพระมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยพระมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกขีปาลาติการทุกเมื่อเธอ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโยวิวา
ชันโดสาภาโรโค วินา
สตุมา
เตภวัตวันตรายโย
สุขี
เทกายุโก
ภวะ
พิวันธนาสีเนียสเนียจังมุต
ตา
ปจายโนจัตตารโอ
ธัมมา
วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ อย่าจำคิดทำต้น